กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว Anime Battle นะครับผมนะฮะ ก็วันนี้ก็มาอยู่ในคู่ของโซโลกับซาสึเกะนะครับผมนะฮะ ก็ สองคู่นี้นะครับ น้องๆอาจจะมองว่าซาสึเกะชนะแน่นอนนะครับผมนะเพราะว่ามีทั้งสอนอินดรา มีทั้งซูซาโนโอะนะครับผมนะฮะที่ได้จักระมาจากสัตว์หางเอยนะฮะอะไรอย่างงี้นะอาจจะทำให้กินขาดเรื่อง การที่แบบว่าถ้าจะโจมตีโซโลโซโลจะตายไปในทีเดียวครับแต่ครับ ต้องแต่ก่อนนะฮะโซโลนะครับผม สามารถฟันสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่มากๆได้ครับผม และสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลได้เลยทีเดียวนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่โซโลเลยนะฮะ ก่อนจะเริ่มที่โซโลนะฮะเราจะมีกฎเกณฑ์การวางมาตรฐานไว้นะครับคือ1เลยเราจะไม่เอาความแข็งแกร่งจากเว็บ vs Battle นะครับผมซึ่งไม่สามารถอ้างอิงได้จาก ผู้เขียนโดยตรงนะครับผมนะแต่ว่าตรงนี้เราจะใช้การวิเคราะห์จากการดูอนิเมะและดูมังงะของเรานะครับผมทั้ง2อย่างเลยนะครับและเรายังมีเกณฑ์วัด skill อีกดังนี้นะครับผมโดยเราจะวัดตรงที่ power strength นะครับผมความแข็งแกร่งนั่นเองแล้วก็ความเร็วและก็ความทนทานนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โซโลเลยดีกว่าเนาะแน่นอนครับว่าโซโลเป็นผู้มีวิชา3ดาบอันแข็งแกร่งที่แบบแทบจะที่สุดเลยครับเพราะว่าเป็นคนเดียวที่ใช้3ดาบและเก่งสุดในเรื่องนะครับไม่ใช่นักดาบที่เก่งที่สุดนะตอนนี้ยังนะครับผมยังสู้มีฮอคไม่ได้นะฮะ แต่ก็ไม่แน่ครับในอนาคตอาจจะสู้ได้ก็ได้นะครับ พูดถึงเรื่องสเกลพลังการโจมตีเนี่ยโซโลเขาสามารถมีพลังโจมตีที่สูงมากๆครับอย่างดูอย่างตอนที่ฟันพิก้าขาดครึ่งนะครับที่เกาะเดรสโรซ่านะครับไหนจะยังสามารถเจาะฮาคิของไคโดเข้าอีกครับและยังสร้างบาดแผลอย่างมหาศาลให้กับไคโดได้ครับ ไม่ต้องพูดถึงพลังโจมตีครับผมนะเยอะมากๆครับแต่โซโลเราไม่สามารถปล่อยพลังได้นั่นเองนะครับก็ตรงนี้ครับต้องมอบให้กับซาสึเกะครับผมส่วนความเร็วนะครับผมโซโลเนี่ยจะมีความเร็วระดับในการบลิดศัตรูนั่นเองครับผมหรือการโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวนั่นเองนะครับผมนะฮะโซโลนี่จะมีเร็วความเร็วมากๆเลยนะครับผมนะฮะและต่อมาเนี่ยความทนทานหรือความอึดของโซโลเนี่ยผมมองว่าอึดค่อนข้างมากเลยนะฮะเป็นตัวที่อึดมากๆกระดูกหักแหลกเหลวไปทั้งตัวและยังสามารถยืนขึ้นมาและฟันคู่ต่อสู้ได้นะครับผมนะฮะถัดมาครับผมอุจิฮะซาสึเกะสุดหล่อของเรานะครับขวัญใจสาวๆนะครับเรื่องพลังโจมตีนี่ไม่ต้องถามถึงครับสอนอินดราครับซาสึเกะปล่อยพลังได้ครับเนื่องจากเขามีจักระนะครับผมและยังสามารถดูดซับจักระของสัตว์หางได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวในการโจมตีร่างพีคจริงๆนะครับผมค่อนข้างเก่งเลยนะฮะพลังนี่ต้องยกให้เขาครับแต่ความแข็งแกร่งเลยครับ strength เนี่ยผมยกให้โซโลเนาะครับเพราะว่าถ้าวัดกันจริงๆเนี่ยพลังกายครับโซโลจะเหนือกว่ามากๆครับโซโลเขาเป็นคนที่พลังกายเยอะมากๆพอๆกับลูฟี่เลยนะฮะ ส่วนความเร็วครับของซาสึเกะเนี่ยยังมองว่า ยังตามความเร็วของโซโลไม่ทันนะครับผมเพราะว่าโซโลเขาใช้ความเร็วในการโจมตีศัตรูเช่นกันนะครับเป็นการโจมตีที่ไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำนะครับผมนะ ส่วนด้านความทนทานนะครับผมถ้าไม่นับซูซาโนะโอะเพราะว่าซูซาโนะโอะก็เป็นการสวมเกราะเข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้านับเนื้อเพียวๆเนี่ยผมมองว่าซาสึเกะเนี่ยถึกไม่เท่ากับโซโลแน่นอนนะครับตรงนี้ต้องยกให้โซโลนะครับผม เอาละครับผมมาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดีเบตกันเลยว่า ใครแข็งแกร่งกว่าใครนะฮะ สำหรับผลนะครับวันนี้ผมจะพูดตรงๆเลยนะครับทุกคนตรงๆเลยนะครับ บอกได้เลยตรงๆนะครับ ผมให้ เสมอกันทั้งคู่นะครับผมนะฮะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างเรื่องกันเนาะยังไม่เคยมาสู้กันนะฮะเป็นแค่การวิเคราะห์วัดสเกลคร่าวๆเฉยๆและทำเพื่อเอาใจแฟนๆกันทุกคนนะฮะก็ถ้าหาก ใครยังแบบว่ายังคิดแบบว่าซาสึเกะเนี่ยต้องชนะแน่นอนเพราะว่ามีซูซาโนะโอะนะครับแบบนี้ต้องพักก่อนนะครับโซโลฟันสิ่งที่ใหญ่กว่าซูซาโนะโอะได้นะครับและดูละสูงแค่ไหนก็โดนโซโลฟันเข้าเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากเขามีฮาคิอะเนาะเราต้องคิดกันเยอะๆนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะโดนเนตรของซาสึเกะเนี่ยเขาก็สามารถ หลับตาเพื่อฟันศัตรูได้อยู่ดีนะครับนะฮะและความเร็วนะครับไหนจะมองอนาคตอีกของโซโลนะครับ ก็ต้องคิดกันเยอะๆตรงนี้ผมก็มองว่าเป็นการสูสีกันดีที่สุดแล้วนะครับผมนะฮะถ้าหากใครมีคำตอบการวิเคราะห์สเกลการวัดสเกลพลังโจมตีหรือสเกลต่างๆนะครับผมสามารถพูดคุยคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม ถ้ายังไงคลิปนี้นะครับ Anime Battle ของผมนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมรับชมร่วมรับฟังการวิเคราะห์ต่างๆนะครับเนาะก็เป็นการวิเคราะห์คร่าวๆนะครับแต่ถ้าพูดจริงๆมันก็จะเยอะมากกว่า4นาทีอาจจะเป็นชั่วโมงก็ได้นะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังคลิปสั้นๆของผมด้วยนะครับผมนะฮะไว้เจอกันใหม่นะครับผม Anime Battle ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ